กันมีประเด็นเรื่องของข่าวกีฬาค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าสโมสรฟุตบอลหนองบัวพิชย FC ค่ะเขาจัดขบวนแห่รอบเมืองหนองบัวลำพูเพราะว่าได้แชมป์ฤดูกาล 2020นะแล้วก็เลื่อนขั้นไปสู่ไทยลีก
อา ใน อ้อ
1 ก็เลยต้องไปฉลองกันหน่อยเหมือนในเมืองนอกเลยนะคุณ
ๆครับ เหมือนอันนี้ถือ
สโมสรต่างๆเวลาเขาชนะเนี่ยเขากลับมาที่บ้านของตัวเองแล้วก็แห่รถแห่ไปรอบเมือง
อ้อ ครับ ครับ คืออันเนี้ยถือว่าเป็นก้าวสำคัญเพราะว่าเขาเนี่ยโอ้โฮได้ก้าวมานะจากลีก2เป็นลีก1อะถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเฝ้ารอคอย
ค่ะ ไม่ธรรมดา
แล้วฟุตบอลเนี่ยมันเป็นมากกว่าฟุตบอล
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของมันสร้างให้เกิดความสามัคคีของคนในเมืองของคนในจังหวัด
แล้วเป็นความภูมิใจด้วยไง
เออคือภูมิใจว่าทีมของเราทีมจังหวัดเราเนี่ยได้เลื่อนขั้นมาแล้ว
ถูกต้องนะเดี๋ยวจะพาไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากมีขบวนแห่ถ้วยแชมป์เนี่ยนะไปรอบจังหวัดเลยแล้วยังเปิดโอกาสให้แฟนบอลมีส่วนร่วมด้วยนะ
เออ ครับครับ <chuckles> โอ้โฮ
เนี่ยดูเขาขึ้นไปเต้นกันบนรถบรรทุกอย่างนี้เลยนะ6 ล้อ
โอ้โฮ ระวังนะเนี่ยมันตกลงมาโอ้โฮ <chuckles>
<laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นรถบรรทุกเครนนะ
อาใช่ๆครับ
รถเครนที่เขาเอาหัวเครนออกแล้วก็ให้ ทีมเนี่ยทีมสโมสรหนองบัวพิชนะคะขึ้นไปแล้วก็ไปร้องรำทำเพลงกันเนี่ยนะคะโอ้โหดูสนุกสนานนะเหวี่ยงผ้าตีกลองนะถือว่าเป็นการทำผลงานจบฤดูกาลได้อย่างงดงามนะคะสำหรับทีมพญาไก่ชนนี้
อืม อืม ครับ
ลงเตะไป34นัดแพ้แค่นัดเดียว
โอ้โฮไม่ธรรมดาเออ
แล้วผลงานครั้งนี้จากการที่เขาคว้าแชมป์ไทยลีก 2เนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะเลื่อนชั้นไปสู่ลีกไทยลีก 1เลย
ครับ
เท่ากับว่าในไทยลีก 1เนี่ยจะมีทีมจากภาคอีสานประกอบไปด้วยหนองบัวพิชย
อืม
FC
อันนี้คือทีมเขาเองอาครับ
ของเขาเอง มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะเบอร์ใหญ่เลยนครราชสีมามาสด้า
อืม
FC ค่ะก็คือมีทั้งหมด3ทีมด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็แสดงความยินดีด้วยเหมือนแบบทีมชาติไทยเวลาไปแข่งในเอเชียนเกมหรือว่าโอลิมปิกเกมได้เหรียญมากลับมาเมืองไทยเขาต้องมานั่งรถแห่ไปรอบเมืองเงี้ยเนาะอันนี้คล้ายๆกันเลย
ครับโอ้ คือครับ คือเป็นฮีโร่ไง คือเป็นฮีโร่ทีเนี้ย
ความเป็นฮีโร่
หนองบัวเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าต้องไปเจอกับ Big Boy แล้ว
แน่
Big Boy ก็คือพวกอย่างนั้นพวกบุรีรัมย์ FC นะ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใช
เมืองทองอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นไปเจอตัวใหญ่ๆแล้วเจอกระดูกชิ้นโตๆอะ
่ <laughs> เนาะ
ก็ต้องมาดูว่าหลังจากนี้เขาจะทำผลงานได้ยังไง
ค่ะก็เป็นหนึ่งในทีมจากอีสานนะคะไปสู้กันในไทยลีก
เออ ครับ
1อ่ะ